เบิ้ง เบิ้งแบมือดูหลังคน บ่เคยเห็นลายมือ เนี่ยลายมือ คนดังลายมือมหาเศรษฐี เออนี่เป็นแบบนี้ มือทางนี้มือใดรับตังค์มือนี่วะ
มันมีขีดแมงวันสอง
โอ้สามอันบุญนะ
สอง
สามหนึ่งสองสาม นี่ครับ
สอง
ใครไม่เคยเห็นลายมืออุ๋งอิ๋งนะครับนี่
ไปเบิ่งดูแม่ขายของดีๆจับอีหล่าเนี่ย ขายของแม่ขายของอยู่บ้านขายของดีๆ
ลายมือแบบนี้นะครับ ลายมือคนหนารักลายมือคนดังลายมือคนเป็นตาหักตะเอะเตะเอะ
ขอทองเนี่ย
มันจะลอกหนูจะเฮ็ดแฮง
โอ๊ย
อืม
มันจะโลม
จึงน้อยอยากร้องเพลงแล้วบ่เนี่ย
เออมอดไปใส่กูเห็น
มอดอยู่พุ่นล่ะอยู่หานมิก
พอเราร้อนหนางานเด้อเดี๋ยวนี้
องค์อิงมันจะลอก
พี่หมอนเลี้ยงเบียร์เนี่ย
อุ้ยรอดรอดรอด
สวัสดีครับ เลี้ยงเบียร์หน่อยอยากกินเนี่ย สองปองเนี่ย เมาเมามันนี่ฟอดหนาหันมันก็นะมือนี่
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วทุกคนก็ต้องอึ้งทุกคนก็ต้องทึ่งนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง สายล่าก็พูดบอกหลายๆคลิปเกี่ยวกับ ความวิเศษความพิเศษของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างสุดยอดไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่เหมือนใคร แฟนคลับ เอฟ ซี ต่างก็เรียกว่า หุ้มล้อมลุมล้อมเกี่ยวกับมวลพลังงานวิเศษเมื่อคืนเป็นไงครับทุกคนก็คงได้เห็นแล้วแม่แม่ เอฟ ซี ช่วงที่เสี่ยนนท์ขอดูลายมือของลูกสาวนี่แหละครับก็ยังมีคุณแม่ เอฟ ซี ใส่เสื้อสีขาวมาขอจับมือ ขอจับมือเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างนี่ครับคุณแม่บอกว่าคุณแม่ขายของขอจับมือโชคมือหมานของลูกสาวหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรเหมือนกันหมด ไม่ว่าที่ไหน สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหน เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งให้กับ ทุกคนได้เห็นกันอยู่เป็นประจำนี่แหละครับสายล่าจะบอกสักก่อนนะครับว่าคลิปพูดคุยข่าวของสายล่าส่วนมากจะเน้นไปทางความมหัศจรรย์ คนเชื่อก็เชื่อนะครับ คนไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไรเพราะมันคือสิทธิของความเชื่อ ตัวเองไม่เชื่อ ก็อย่าไปว่าคนที่เขาเชื่ออย่างนู้นอย่างนี้ การรับฟังรับชมก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากความเชื่อความรักและความศรัทธา วันนี้ทุกคนก็คงได้ ได้เสี่ยงกันไปแล้วเสี่ยงกับมวลพลังงานอันวิเศษ หลายเลขหลายตัวที่จะหลุดปากจากน้องหรือว่าจะตั้งใจพูดหรือไม่ได้ตั้งใจทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้ว เมื่อเช้าออมสินก็ออกไปแล้วเกี่ยวกับที่น้องบอกกับ พ่อนนท์ว่าอายุห้าสิบแปดปี นี่นะครับแล้วก็มาทะเบียนรถ ป้ายขาว ของน้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือ สิ่งที่ เป็นไปได้เกี่ยวกับคำพูด ทุกคนต้องเข้าใจแล้วคราวนี้สายล่าก็จะมาพูดเกี่ยวกับคอมเมนต์ เกี่ยวกับลายมือของน้อง ถ้าเป็นคนไทย มาคอมเมนต์ เราก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่า คนไทย เราเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น กันอยู่แล้ว แต่นี่ ฝรั่งนะครับสายล่าบอกแล้วว่าชอบชอบเป็นคนที่ชอบอ่าน อ่านคอมเมนต์ สายล่าก็อ่านคอมเมนต์ ในแต่ละคลิปของทุกช่องที่สายล่าชม ไปตรวจสอบเผื่อจะมีสิ่งแปลกปลอมเราก็จะได้เข้าไปจัดการได้ <coughs> นี่แหละครับก็มาสะดุดตาสะดุดใจกับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่เป็น เอฟ ซี นี่สายล่าขึ้นให้ดูด้วย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอะไร สายล่ากับพูดแล้วก็ขนลุกขนลุกขึ้นมาทันทีเกี่ยวกับคอมเมนต์ เป็นภาษาอังกฤษนะครับสายล่าก็ใช้ Google Translate แปลแปลออกมาได้ ได้ได้ใจความว่า จะมีตัว Y นะครับตัว Y เธออ่านฝ่ามือแบบนั้น ฉันไม่คิดว่าเธอเป็นมนุษย์ นี่แหละครับ เธออ่านฝ่ามือแบบนั้นฉันไม่คิดว่าเธอเป็นมนุษย์ แล้วก็ว้าว นั่นมันสุดยอดเลยแล้วก็อีโมจิ นี่แหละครับ ฝรั่งนะครับ ฝรั่งยังรู้ว่า อุ๋งอิ๋ง ไม่ธรรมดา ฉันไม่คิดว่าเธอเป็นมนุษย์ นี่แหละครับความวิเศษแล้วก็มีว้าว นั่นมันสุดยอดเลย นี่คำว่านั่นมันสุดยอดเลย ก็ได้แสดงว่าน้องไม่ธรรมดา ฝรั่งเขายังทึ่งในลายมือ ส่วนลายมือของอุ๋งอิ๋งแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเส้นบารมี มีเยอะบางคนตาดีมองเห็นว่าในฝ่ามือของน้องมีขี้แมลงวันสายล่าก็ซูมแล้วซูมอีก แต่ก็ไม่เห็นแต่ก็อาจจะมีนะถ้าเพราะว่าเขาไปคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับแล้วก็ส่วนมาก ลายมือทุกคนก็บอกว่าเป็นเส้นที่มีวาดวาสนาสูง เป็นเด็กที่มีบุญบุญวาสนาสูง มีรอยตัดอยู่ในมือสามจุด นี่นะครับ น้องพูดกับพ่อนนท์มีสองมีสามด้วย <laughs> นี่แหละครับแต่ขณะนี้ที่สายล่าพูดคุยข่าว ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วแต่ล่าเพิ่งมาจากทำธุระ ว่าจะทำว่าจะพูดคุยตอนเช้าพอดีต้องรีบไปทำธุระส่วนตัวเพราะว่าวันนี้ เดี๋ยวค่อยมาพูดเราพูดเรื่องอันนี้กันก่อนเกี่ยวกับฝ่ามือ บางคนก็บอกว่าลายมือไม่มีไม่มีใครเหมือนของอุ๋งอิ๋งเป็นลายมือที่เส้นตัดสามจุดทั้งสองมือนี่นะครับสายล่าของสายล่าก็มีนะครับ นี่เส้นตัดเหมือนกันกับของน้อง เส้นตัดทั้งสองมือเนี่ยกล้องอาจจะอันนี้หน่อยเนี่ยเส้นตัดก็มีเหมือนกัน สายล่าก็นั่งชมไปด้วยนั่งวิเคราะห์วิควรเกี่ยวกับเส้นตัดบนมือแต่ของของสายล่าจะมีมันมองไม่เห็นนี่นี่นี่เส้นเส้นตัดเส้นตัดอันนี้ก็เส้นตัดเนี่ยเส้นตัดเหมือนกันนะถ้าเป็นสายมูหรืออะไรเขาก็จะเรียกว่าดอกจันสายล่าอยู่มีอยู่กลางใจมือเลยเหมือนของน้องนี่สายล่าขึ้นของน้องให้ดูนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สายล่าก็พิเคราะห์พิควรของสายล่าเหมือนกันแต่สายล่าไม่ไม่ใช่คนมีบุญบุญบารมีขนาดอุ๋งอิ๋งขนาดนั้นนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการบุญบารมีสูงสายล่าก็ปกติ <coughs> ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน ก็เหมือนทุกคนไม่ทำก็ไม่มีกินอุ๋งอิ๋งก็ทำอุ๋งอิ๋งถึงมีกินแต่ของอุ๋งอิ๋งพิเศษหน่อยของน้องนี่เขาเรียกว่า ธิดาแห่งโชคลาภอ่ะ คนมีบุญบารมีสูงอ่ะ วันๆรับแต่ทรัพย์อย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่สุดยอดนี่แหละครับคลิปนี้สายล่ามาพูดแค่นี้ขนาดฝรั่งยังว้าวสายล่าไปเข้าไปดูในโปรไฟล์เป็นฝรั่งแท้นะครับไม่ใช่ฝรั่งขี้นก <laughs> ไม่ใช่บุคคลแอบแฝงโปรไฟล์มีตัวตนสายล่าเข้าไปดูแล้วก็นี่แหละครับฝรั่งยังเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดา อุ๋งอิ๋งไม่ใช่มนุษย์ <laughs> ฉันไม่คิดว่าเธอเป็นมนุษย์ก็จะเป็น คนวิเศษในความหมายของฝรั่งก็จะแปลตรงตัวแล้วก็ว้าวนั่นมันสุดยอดเลยนี่นะคำพูดของฝรั่งจะเป็นนี้เพราะเขาเชื่อในสิ่งมหัศจรรย์ของน้อง วันนี้นะครับ ปกติแล้วจะเป็นคิวงานของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะมาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศเป็นครั้งที่สอง ครั้งนั้นก็ยกเลิกยกเลิกไปแล้ว มาวันนี้ยกเลิกอีกนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ สายล่านี่เจ็บปวดรวดร้าววันนี้เตรียมปลาเผาสิบห้าชุดเอาไว้นัดเขาไว้บ่ายสามว่าจะเอาไปให้แล้วก็จะไปให้ทีมงานเพราะว่าวันนั้นสายล่าพูดพูดคุยกับพ่อยุทธกับแม่ติ่งอยู่ในไลฟ์สด ว่าเราจะเอาอันบักเมา ข้าวเม่าข้าวเม่าใหญ่ จะเอาอันบักเม่าไปไปให้แม่ติ่งเพราะว่าถามแม่ติ่งแล้วแม่ติ่งอยากกินก็เตรียมไว้แล้วก็จะเอาปลาไปให้พ่อแหลมแล้วก็จะเอาไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเอาไปให้ทีมงานก็เลยสั่งปลาช่อนเผาไว้สิบห้าชุด ก็ไม่แพงชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นปลาที่ปลาเผาเอือบเกลือแล้วก็มีผักมีขนมจีนน้ำจิ้มก็ว่าจะเอาไปนัดไว้บ่ายสาม นี่แหละครับเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ไป งานยกเลิกแล้วสิบห้าชุดก็จะแจกพี่น้องทางชุมชนกินมันเป็นอะไรที่โอ้โหอกหักซ้ำสอง พรุ่งนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นวันเปิดฤดูกาลอยู่ที่ เมกะเชฟ ร้อยเอ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ราบรื่นแล้วตอนนี้เกี่ยวกับฝนฝนไม่ตกแต่ทางบ้านสายล่ายังตกอยู่นะครับงานเมื่อคืน ฝนไม่ตกเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็ข่าวดีอีกงานที่เล่นเมื่อคืน ท่านพระครู ลงมติกับไทยบ้านแล้วจ้างต่อปีหน้านี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเห็นแล้วเขาติดใจมันเป็นอะไรที่สุดยอดครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ